Maserati Quattroporte สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดในแนวคิดที่ผสานความสปอร์ตและความสง่างามเข้าด้วยกัน เส้นสายภายนอกโค้งมนแต่เฉียบคม กระจังหน้าแบบใหม่ที่โดดเด่นด้วยโลโก้ตรีศูลอันเป็นเอกลักษณ์ของ Maserati พร้อมไฟหน้าเลดทรงเฉียบและกันชนดีไซน์สปอร์ตตัวถังถูกออกแบบให้มีอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ช่วยเพิ่มทั้งความนิ่งและการทรงตัวเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ดูโดดเด่นช่วยเสริมภาพลักษณ์แห่งพลังและความหรูหราในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพิถีพิถันในทุกองค์ประกอบ Maserati Quattroporte สองพันยี่สิบหก มาพร้อมวัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหนังแท้ไม้แท้และคาร์บอนไฟเบอร์เสริมด้วยไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้ตามอารมณ์ ระบบ Infotainment รุ่นใหม่ที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงพรีเมียมจาก Bowers and Wilkins ที่มอบประสบการณ์เสียงระดับคอนเสิร์ต ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความสะดวกสบายและความพิเศษให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างแท้จริง ด้านสมรรถนะ Maserati Quattroporte สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้เหนือชั้นยิ่งขึ้น มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบชาร์จที่ให้พละกำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนมาอย่างละเอียดเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ตั้งแต่คอมฟอร์ต สปอร์ตไปจนถึงคอชา เพื่อให้ผู้ขับสามารถเลือกประสบการณ์การขับขี่ได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการขับแบบหรูหราหรือการเร่งความเร็วแบบสปอร์ต ระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มเสถียรภาพในทุกสถานการณ์ Maserati ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การขับในเมืองสะดวกยิ่งขึ้น รถคันนี้ไม่เพียงแต่มีความแรงและสวยงาม แต่ยังเป็นรถที่ปลอดภัยและตอบโจทย์การใช้งานในทุกมิติ ดีไซน์ภายนอกของ Maserati Quattroporte สองพันยี่สิบหก ยังคงความเป็นเอกลักษณ์แบบอิตาเลียนที่เต็มไปด้วยอารมณ์และสุนทรียศาสตร์ เส้นสายถูกขัดเกลาอย่างประณีตให้ดูหรูหราและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรง